เป็นมนุษย์มนุษย์ที่ป่วยมาก่อนไง แล้วตอนนี้เขาเป็นคนเท่คนหล่อคนสวย เออใช่
ตอนนี้อยู่ที่ปลายฟ้ารีสอร์ทนะนี่ทีมงานนะครับ
ก็ได้ถ้าไม่รังเกียจ
มาพักกันที่ทั้งหมดนะครับแปดห้องด้วยกัน
เอางั้นเหรอเอาเอานั่งนั่งนั่ง
มาสัมมนานะครับที่สาขา JC Shop ชัยนาทนะครับ วันนี้วันที่ 28 นะวันที่ 3 นะครับ วันนี้เป็นวันที่เสร็จแล้วก็จะกลับบ้านกันนะครับ มาจากสปปลาวก็มีมาอุตรดิตถ์มาจากภาคใต้ มาจากหลายที่มากนะครับนี่นี่บรรยากาศให้ดู
ใครจะขึ้นรถเที่ยวแรก เตรียมตัวนะ
เอาขึ้นรถเที่ยวแรกเตรียมตัวไปเอากระเป๋าขึ้นสปปลาว
เที่ยวแรกเที่ยวแรกเดี๋ยวรถออก
แล้วไปส่งไม่ต้องกลับ
เดี๋ยวนั่งหลังไปเดี๋ยวแม่ไปทางแดง
กลับดิเพราะมีใต้สะพาน
เหรอยูเทิร์น
เดี๋ยวแม่ไปทางแดง
กำลังทานข้าวเช้ากันที่ปลายฟ้ารีสอร์ท
สปปลาวไปทางดำ
นะครับชัยนาทนะครับนำโดยนะครับ
คันแดงลูก
ว่าที่พิเศษนะครับ
เอากระเป๋าขึ้น
พิทยา
ลูกจะนั่งหัวฟูไปบอก